เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเกมของ Ultimate Epic Battle Simulator เดี๋ยววันนี้เราจะมาจำลองการรบของทหารโรมันกับคนเถื่อนกันนะครับ เหตุการณ์ในวันนี้จะเป็นยังไง และผลของสงครามจะเป็นแบบไหน เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อมกันในเกมเลยดีกว่า จัดไปจ้า ลุย เช้าวันหนึ่งณเขตปกครองแห่งหนึ่งของจักรวรรดิโรมัน มันเป็นเช้าที่สดใส ผู้คนในหมู่บ้านต่างพากันไปที่สนามโคลอสเซียม เพื่อดูการประลองของเหล่านักสู้ หรือที่เรียกกันว่า Gladiator และวันนี้เป็น fight การต่อสู้ระหว่างนักรบจากสปาร์ตา ซึ่งนามของเขาคือดัสไนโอลี นักรบหนุ่มสปาร์ตาคนนี้ครับ เขาอาสาเข้ามาประลองในการต่อสู้ครั้งนี้ หวังจะพิสูจน์ฝีมือ เพื่อบอกให้โลกรู้ว่าสปาร์ตา number one และคู่ปรับตัวฉกาจของเขานามว่าเวอร์ซิงเจโทลิก ราชาแห่งเหล่าคนเถื่อน ซึ่งเวอร์ซิงเจโทลิกคนนี้เป็นผู้นำกองโจรในการออกปล้นหมู่บ้านต่างๆของโรมัน และสุดท้ายพลาดท่าถูกทหารโรมันจับได้ จึงถูกพาตัวนำมาประลองที่สนามโคลอสเซียมแห่งนี้ เขาจะต้องสู้เพื่อเอาชีวิตรอด และแล้วการต่อสู้ในสนามประลองก็เริ่มต้นขึ้นทั้งสองฝ่ายวิ่งเข้าหาการกลางสมรภูมิแล้วงานนี้สปาร์ตาจิ้มก่อนเลยเวอร์ซิงกระเด็นออกไปแต่ก็วิ่งกลับมาฟันได้ สปาร์ตาดูทรงแล้วจะเหนือกว่าทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นโล่อันใหญ่หอกอันยาวเวอร์ซิงถือดาบอันเดียวงานนี้จะรอดหรือเปล่า ใครก็ไม่รู้ได้นอกจากพระเจ้า เวอร์ซิงกระเด็นต่อเนื่อง ซึ่งดูจากสภาพแล้วเวอร์ซิงคงสู้แบบหมาจนตอกแน่นอนสภาพนี้ เอาละสปาร์ตาปักหลักดีมาก ยึดขาได้มั่นคงปักหลักจิ้มสวนต่อเนื่อง ดูท่าจะลำบากเลยครับสำหรับเวอร์ซิง เวอร์ซิงพยายามฟันไปกระเด็นไป ฟันไปกระเด็นไปเวอร์ซิงจะกระเด็นติดกำแพงเลยครับคุณผู้ชมฮะงานนี้ แต่เวอร์ซิงก็ฟันไม่เลี้ยง เลือดที่ไหลเป็นเลือดของสปาร์ตาส่วนใหญ่และเวอร์ซิงด้วย ติดกำแพงแล้วฮะ และสปาร์ตาก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ให้กับเวอร์ซิงไป นี่แหละประสงค์ของพระเจ้า และในการต่อสู้ครั้งนี้ทำให้เวอร์ซิงนั้นได้รับซึ่งอิสรภาพ และนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของมหาสงครามที่แท้จริง หลังจากเวอร์ซิงได้รับอิสรภาพไปได้ไม่นานสุดท้ายก็กลับมายังอาณาจักรโรมเหมือนเดิม ครั้งนี้ไม่ได้มาคนเดียวแต่พานักรบเถื่อนมาถึง 3,000 คนมีเป้าหมายก็เพื่อทำลายหมู่บ้านของโรมันณจุดนี้ ทางโรมรู้ถึงการมาของเวอร์ซิงเลยสั่งระดมพลได้ทัพมาถึง 3,000 เอาไว้ป้องกันหมู่บ้าน และผลของสงครามในครั้งนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันดีกว่านะครับ Let's go และแล้วสงครามใหญ่ครั้งแรกของวันก็เริ่มต้นขึ้นครับ ฝ่ายโรมันปักหลักสู้อยู่หน้าหมู่บ้านงานนี้ชนเผ่าของเวอร์ซิงมาถึงก่อนแล้ว เซนจูเลียนจะสั่งการยังไงเนี่ย สั่งการให้กองเกาทันนั้นสาดลูกดอกไปก่อนเลย แต่คนเถื่อนก็วิ่งชาร์จเข้ามาแบบบ้าคลั่งครับ งานนี้มีใครกลัวตาย ดาบขวานโล่ปะทะกันเสียงดังระงมทั้งสมรภูมิไปเลย โรมันจะไม่สามารถต้านทานการบุกได้ทางฝั่งซ้ายครับด้านขวาเป็นไงบ้างเนี่ยด้านขวาเผ่าไวแมนก็ประสานแล้วเหมือนกัน อาจจะช้าหน่อยอาจจะเร็วไม่เท่าพวกเวอร์ซิงแต่ก็ไหลไปเหมือนกันครับ ทางนี้น่าเป็นห่วงสุดแล้วอ่ะ กองธนูโดนเข้าถึงตัวเลยครับงานนี้รอดยากแน่นอนเลยเซนจูเลียนท่านจะไม่ถอยเหรอ ท่านบอกว่าขอยืนหยัดสู้กับคนของข้า แม้จะล้มตายข้าก็ไม่กลัว โดนห้อมล้อมด้วยข้าศึก และแล้ว แม่ทัพของหมู่บ้านตายแล้วคนเถื่อนเริ่มหลั่งไหลเข้าหมู่บ้านเลยครับ เผ่าไวแมนก็เข้าไปเผ่าเวอร์ซิงก็เข้าไปงานนี้ทหารโรมันที่ยังไม่สามารถจัดกระบวนทัพได้ก็แตกตื่นครับ แตกตื่น จะมีการสังหารหมู่ในหมู่บ้านยกใหญ่แน่นอน มีคนเตะด้วยโดนเตะตายเลย แต่ฝั่งซ้ายเนี่ย ทาง Legionary กองทหารประจำการเหมือนจะตั้งกระบวนทัพได้ก่อนนะ ดีมาก ตั้งแนวรบได้ก็แจ๋วอ่ะ ด้านขวาเนี่ยจะมีนี่ครับพวก Auxiliary อยู่เหมือนกันทางฝั่งนี้วิ่งชาร์จแล้ว แต่การวิ่งมาเนี่ยก็เหมือนเป็นการมาหาความตายอ่ะ เป็นหนูวิ่งเข้าปากพญาเสือเลย <laughs> Auxiliary จะทับเร็วไม่งั้นไม่รอดแน่นอน ออกมาจาก barrack เยอะครับ ออกมาหาความตายหรือเปล่าเนี่ย จะว่าไปในสนามรบครั้งนี้ผมยังไม่เห็นเวอร์ซิงเจโทลิกเลยครับว่าพี่แกอยู่ไหน คือเกมนี้ผมจะไม่บังคับนะครับให้เกมเนี่ยมันเดินต่อไป run ต่อเนื่องเลย และเรารอดูผลของสงครามกันว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ดูจากสภาพคล่องทางการสงครามแล้วเนี่ยทาง Auxiliary จะต้องแพ้ก่อนแน่นอนครับทาง Legionary เนี่ยพอมีหวังอยู่ ไวแมนไหลต่อเนื่องเลย Auxiliary จะหมดแล้ว ไม่มีลุ้นเลยฝั่งนี้ <laughs> มีแต่ความตายได้เกิดขึ้นครับ Auxiliary ใช่ว่าจะไม่ฟันนะมันก็ฟันอยู่แต่มันแบบ สู้ความหนาของมัดกล้ามเนื้อไป <laughs> ทหารโรมันดูแบบว่าบอบบางเหลือเกิน เมื่อเทียบกับพวกนี้ โอเคฝั่งนี้ครับตายเรียบครับไม่น่าเหลือแหละเอาจริง นี่ไวแมนหลั่งไหลเข้าหมู่บ้านยกใหญ่เลย กลางหมู่บ้านก็มีศพเกลื่อนเลยครับ ฝั่งนี้เป็นไงบ้างเนี่ย โรมันฝั่งนี้ ก็เริ่มไหลเข้าแนวรบด้านหลังแล้วเหมือนกัน ช่องทางเดินครับตรงนี้ โอ้โหช่องนี้นี่เต็มไปด้วย Legionary เลยอะ อารมณ์แบบใกล้คำว่าสู้หลังชนฝาเลยครับนิยามนี้เลยคำนี้แหละ Legionary เรามีข่าวจะมาบอก Auxiliary แนวรับทางซ้ายแตกแล้วเท่ากับว่าหมู่บ้านนี้เหลือแค่แนวป้องกันขวาอย่างเดียวนะครับ แต่ก็ดีหน่อยเพราะว่า Legionary เนี่ยสามารถอยู่กันเป็นกลุ่มก้อนได้ จัดขบวนรบให้ดีนะ Legionary คือกองทหารประจำการที่เป็น Legionary เนี่ยมันมีความสามารถมากกว่าพวก Auxiliary ที่เกณฑ์ทหารในจังหวัดนั้นๆเนี่ยมารบอยู่แล้วนะครับ กองทหารพวกนี้เนี่ยจะมีเรื่องของความชำนาญในการทำสงครามมากกว่า ดังนั้นเราเริ่มมีหวังกับพวกนี้แล้ว แต่เราขาดแม่ทัพอะไร้ซึ่งแม่ทัพทหารก็กลายเป็นมด <laughs> จริงๆ แต่ก็อย่าดูถูกทหารโรมันนะงานนี้ สู้ต่อไป สังเกตพื้นดินครับตอนนี้มันเริ่มกองเป็นเนินขึ้นมานิดนึงและเริ่มเหยียบย่ำศพขึ้นมาเพื่อฟาดฟันกัน นี่คือแนวรบซ้ายด้านขวาล่ะ ด้านขวา ทัพข้าศึกนี่ไหลต่อเนื่องมาก กันเอาไว้โรมัน เรากันเพื่อให้ประชาชนเนี่ยหนีออกจากหมู่บ้านนี้ไปครับ เพื่อเกียรติยศแห่งโรม เริ่มจะริบหรี่เลยครับหวังของโรมันในการชนะศึกครั้งนี้ เรามองออกจากช่องหน้าต่างได้ ทะลุเอา object ก็ศึกนี้ถ้าโรมแพ้เนี่ยข่าวการพ่ายแพ้จะต้องรู้ไปถึงสภาโรมันแน่นอนครับและพวกเขาจะต้องมีมติอะไรบางอย่างเพื่อทำการตอบโต้พวกคนเถื่อนพวกนี้แน่นอนเลยผมมั่นใจครับ ไม่รอดแล้ว สู้แบบหลังชนหลัง ซ้ายขวาใกล้จะบรรจบในไม่ช้าโรมัน ผมว่าผมเจอเวอร์ซิงแล้วว่ะ ซุ่มอยู่หลังกองทัพครับตัวเล็กกว่าใครเพื่อนเลย แล้วก็นี่ครับจุดนี้ ใกล้แพ้แล้ว ห้าเรียบ500 <laughs> สู้จนคนสุดท้ายจริงๆครับเนี่ยและแล้วคุณผู้ชมครับกองทัพคนเถื่อนสามารถเอาชนะกองทัพโรมันอันเกรียงไกรได้ทำให้พวกเขานั้นสามารถปล้นและเผาหมู่บ้านได้ตามใจชอบเลยข่าวนี้รู้ไปถึงสมาชิกวุฒิสภาโรมันหลายท่านทำให้พวกเขาลงมติส่งกองทัพมาปราบนะครับพวกเขาเลือกกองพันที่7แห่งฮิสปาน่ามากำราบและเมื่อเวอร์ซิงจนทริกรู้ว่าจะมีกองทัพมาปราบทำให้พวกเขานั้นต้องหนีออกจากยุโรปลงไปสู่แอฟริกาเหนือกองทัพโรมันเนี่ยก็ส่งเรือไล่ตามมานะครับจึงกลายเป็นสงครามทะเลทรายครับผมจัดไปกับด่านต่อไปฮะ หลังจากรอนแรมมาอย่างยาวนานสุดท้ายทัพนักรบเถื่อนก็มาถึงทางตันจนได้ ถูกทัพโรมันไล่ตามทันอีกต่างหาก ทัพโรมันมีทหารทั้งหมด 4,000 นายประกอบไปด้วย Legendary ล้วนๆ ทัพคนเถื่อนมีทหารทั้งหมด 6,000 นาย ประกอบไปด้วยเผ่าไวแมน เผ่าเวอร์ซิง และสุดท้ายนักรบหญิงวาคิลี่ อาสาเป็นองครักษ์ป้องกันเวอร์ซิงเจโทลิก และผลของสงครามในวันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันดีกว่า Let's go Legendary Attack บุกโจมตีมันได้เลย กองพันที่7แห่งฮิสปาน่าเราครับ วิ่งชาร์จใส่เข้าหาผู้คนเถื่อนแบบบ้าคลั่ง <laughs> นี่แหละ นักรบโรมต้องแบบนี้ งานนี้ไม่ปานีไม่จับเป็นฆ่าอย่างเดียว เพื่อเป็นการแก้แค้นให้กับหมู่บ้านที่พวกมันมาเผาไว้ กองหน้าจะเป็นพวกไวแมนนะครับ กอง2ของพวกคนเถื่อนจะเป็นเผ่าเวอร์ซิง กองหลังก็จะเป็นนี่เลยวาคิลี่ นักรบเถื่อน ขึ้นชื่อเรื่องความโหดดิบเถื่อนไม่แพ้พวกอมาซอน เทเลไซด้านหลังยังวิ่งมาเสริมอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ฝ่ายโรมเองก็ดันเข้าไปเรื่อยๆ เราต้องเจาะแนวรบนี้ไปถึงตัวเวอร์ซิงนะ เพื่อปิดฉากสงคราม เดี๋ยวศึกนี้ผมจะบังคับทหารนะครับ โดยการเป็น Centurion ก็แล้วกัน แต่เอาไว้สักแป๊บนึงก่อนให้ทหารเนี่ยสู้ศึกไป นี่คือภาพรวมของสงครามครับ อารมณ์ก็จะประมาณนี้เลย ทัพคนเถื่อนมันมาเสริมเรื่อยๆจากป่า เวอร์ซิงปล่อยคนมาต่อเนื่องเลยครับ ผมว่าได้เวลาที่เราจะเป็น Centurion แล้วว่ะ เอาหน่อยละกัน มาในท่าน ข้าขอบังคับหน่อยนะ กองกำลัง Rally on me ตามมา เราจะวิ่งขึ้นแนวหน้า เพื่อเป็นผู้นำในการทำศึกครั้งนี้ ตัวเลขฝ่ายโรมันนี่ฆ่ารัวๆเลย บอกแล้วว่ากองพันเนี้ยได้รับการฝึกมาเป็นอย่างดี คิดว่ามีโล่อันใหญ่แล้วข้าจะกลัวไง Centurion ประจำที่ไว้นะ Centurion เนี่ยอาจจะเป็นกองเดียวที่สามารถต่อกรกับพวกวาคิลี่ได้แบบสูสีก็ได้นะครับ Legendary อาจจะไม่ ประจำแนวรบไว้ก่อนนะทุกคน Hold the line เอาละผมขอดูภาพรวมครับ จุดนี้ทางแนวซ้ายของเราเนี่ยเริ่มเจาะพวกคนเถื่อนได้แล้วนะ ฝ่ายเราดันได้ดีมาก ภายในเวลาอันสั้นตอนนี้ทหารเรากินแนวรบมากว่า 60% เลยครับสำหรับด้านหน้า ถ้าเข้าหลังได้ก็เป็น 80% ปราบหมดได้ก็เป็น 100% เลย กลุ่มทหาร Legendary บางส่วนวิ่งไปเหรอกรรมกรอย่าเพิ่งใจเย็น สู้ตรงแนวรบนี้เสร็จก่อนแล้วกัน หมดแล้วหมดแล้ว และแล้วคนเถื่อนตรงบริเวณนี้ก็ยัง เหลือแนวซ้ายอยู่ นี่ขนาด Centurion ลงเองเลยเนี่ย ยังจบช้า ฝีมือมันทัดเทียมกันมากครับ เดี๋ยวเราดูสถานการณ์ของเวอร์ซิงดีกว่าว่าตอนนี้เป็นไงบ้าง มีโรมันหนึ่งนายครับ <laughs> วิ่งนำโด่งมานี่แล้วอ่ะโอ้พระเจ้านายไปคนเดียวจริงๆเหรอเนี่ยบ้านะและนี่ก็คือโฉมหน้าของนักรบหญิงวาคิลี่ เดี๋ยวเราจะเอาพวกเขาเนี่ยไปหยั่งเชิงก่อนละกันเอาละเรานักรบหญิง ตามเข้ามา แหว่งมาหน่อย เราจะไปต้อนรับการมาของทหารโรมันกัน วิ่งเลย หนึ่งนายด้านหน้าที่วิ่งเจอมาเมื่อกี้ ขอฟาดหน่อย นี่ไงล่ะ เราคือกองหน้ากองเดียวที่มาอย่างเชิงนะสู้เต็มที่ทหารหาร นี่เลยโรมันวิ่งไหลมาเทมาโอ้โห <laughs> เทน้ำเทท่า ต้องงี้ดิ ด้านหลังติดขัดกันอยู่ครับแต่ก็วิ่งมาเรื่อยๆนะ ทำดีทหารโรมันกองหน้าวาคิลี่แตกหมดแล้วเราเข้าถึงกองทัพหลักวาคิลี่เรียบร้อยเลยครับ เวอร์ซิงเองตายแน่ ตายแง่มแง่ม Centurion ผมไม่รู้ไปไหนหมดเนี่ยว่าจะมาบังคับสู้ซะหน่อยแต่หาไม่เจอเลยครับหาย ไปตามหาในสนามรบก็ใช้เวลานานอีก ตัวเวอร์ซิงอยู่หลังแนวรบนั่นครับยืนโดดเดี่ยวเลยพี่แก สั่งการให้คนของตัวเองสู้อยู่ ผมไม่เห็น Centurion ผมแล้วว่าจะบังคับซะหน่อย เอาป่าต้นไม้บัง ข้ามเลย เอาให้จบ ให้มันเสร็จศึกคนเถื่อนครั้งนี้ วาคิลี่ยืนนิ่งเกินไปหรือเปล่าเนี่ยบังคับหน่อยดีกว่า มาฟาดด้านข้างนี่แหละมาเลยพวกโรม ฆ่ามัน damage ฟาด500ฉับเดียวคือดิ้นเลย เราแตกแล้ว <laughs> อยู่ได้เลย เดี๋ยวพาคนบางกลุ่มของโรมันไป สู้กับเวอร์ซิงดีกว่า ตามมา เราจะไปหาไอ้เวอร์ซิงก่อนเลย ทางนี้ มายังเชิงหน่อย ให้คนอื่นๆเนี่ยเขาสู้กับวาคิลี่ไป ไอ้เวอร์ซิง ลบไปลบมาบรรยากาศเริ่มมืดแล้วเนี่ย เอื้อ อ้อ โดนโรมลุมแบบนี้จะรอดได้ไง วาคิลี่แตกมาแล้วเหลือเวอร์ซิงคนเดียวทหารโรมวิ่งใส่เวอร์ซิง เจ้าทำความเลวมาเยอะ มันต้องชดใช้กรรมได้แล้ว โดนขนาดนี้จะไปรอดได้ไงจริงไหม แล้วก็เรียบร้อยครับฝ่ายโรมันมีชัยชนะเหนือนักรบเถื่อน จบสงครามคนเถื่อนครับแหม โอเคก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับสงครามในวันนี้เล่นกันขำๆนะในแคมเปญของโรมันนะครับผม เอาล่ะคุณผู้ชมครับวันนี้ผมกับเกม Ultimate Epic Battle Simulator ก็ไว้กันเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราค่อยกลับมาต่อกันในครั้งต่อไปนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายไปแล้วครับผมขอบคุณมากครับ